สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ใช้ของแตงโมไม่ถนัดคุณแม่ เล็งมานาน บอกปากอยากได้สิ่งนี้ใหม่ สืบเนื่องจากคดีการเสียชีวิตของอดีตนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ตอนนี้จากไปแล้ว เจ็ด เดือน ทางด้านคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธิน และจำเลยคนบนเรือได้ขึ้นศาลเคลียร์กัน คุณแม่ไม่ติดใจเอาความอะไรแล้ว และรับเงินเยียวยาจากคนบนเรือ รวมแล้ว เก้าจุดสอง ล้าน และจากที่ทราบว่าคุณแม่เคยเปิดใจหลังรับเยียวยาว่าปอตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ ที่คุณแม่รับเป็นลูกอีกหนึ่งคน ได้บอกคุณแม่ว่าอยากได้อะไรให้บอกไม่ต้องกลัวขัดสน เรื่องเงินทองดูแลเต็มที่ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดคุณแม่ได้เปิดใจผ่านรายการเปิดปากกับภาคภูมิ อี พี สิบห้า เทปวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกห้า ที่ผ่านมา มีบางช่วงบางตอนคุณแม่เผยว่า คุณปอเราคุยกันตลอดผ่านโทรศัพท์ แม้แต่การจ่ายเงินรอบนี้ก็เกิดขึ้นต่อหน้าศาล นอกจาก เก้าจุดสอง ล้านตรงนี้คุณแม่อยากได้อะไรอีก ขอให้บอกปอได้ทุกเรื่อง ลงบันทึกเป็นลายเซ็นเลยตอนนี้คุณแม่บอกอยากได้รถใหม่ เดี๋ยวเขาก็ซื้อให้ เขาบอกไปแล้วด้วย ปอบอกว่าเล็กน้อย เพราะรถราคาไม่มาก แต่คุณแม่อยากได้รถใหม่ โตโยต้ารุ่นล่าสุด เล็งมานานแล้ว แต่เขายังไม่ออกมาท้องถนน บอกปอไปแล้ว อยากได้รถใหม่ เพราะรถน้องโมใหญ่ไปสำหรับคุณแม่ ทุกวันนี้ใช้รถน้องโมอยู่ ขับไม่ถนัดสักที ก็มีรถส่วนตัวคุณแม่ แต่ก็อยากได้รถใหม่ คุณปอบอกเล็กน้อย ไม่รวมกับ เก้าจุดสอง ล้านนั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ